ฮัลโหล
เป็นหยังเจ้าสิโทรมายืมเงินข่อยอีกบ่ข่อยบ่มี
เอ อขอโทษไปเล่นน้ำเจ้าซื้อพอได้แล้วละเงินนั่นน่ะ
แล้วโทรมาหยังมีธุระหยังฮะ
อ่าเจ้าฟังข่อยเว้าเด้อ
อิหยัง
คนอยู่ผู้เดียวนี่หรือ อ่า โรคของการขาดการมีแห้งโดนๆนี่ มันมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลายหลายอย่างดิ เจ้าฟังข่อยเว้าเด้อ หนึ่ง เจ้าสิเป็นโรคซึมเศร้า เว้าอยู่ผู้เดียวเออออยู่ผู้เดียว
บ่แม่นดอก
สองนี่ สิเป็นโรคหลงหลงลืมลืมตัว หรือโรคอัลไซเมอร์นั่นรู้จักอยู่บ่
หลงหลงลืมลืมมันนี่แหม่
นั่นละ
โอ้ย
คันข่อยโทรมาคุยนำนี่เจ้าก็เว้านำข่อยแหน่ แล้วโรคที่สามนี่โรคอีหยังมาเหรอ ข่อยว่าจะว่าหยังเพิ่มมาหันเหรอ โรคอีหยังวะ
เจ้าหนละหลง
โอ้ยเนาะกูเนาะกู เอ้า ฮัลโหล เอาเจ้าบ่นี่ เอา หลวงกูโทรมาหามึงไปย่ำไหนเนี่ย เอา เอาเจ้าสั่นบ่ จะโทรมาหาข่อยบ่นี่ เสียดายหยัง
แต่สมัยแต่ก่อนแต่กี้ข่อยเป็นสาวอ่ะนะ
เออ
ฝรั่งหล่อหล่อ
พวน
มาจีบข่อยหั่นน่ะ
จะไปน้ำข่อยยังบาดนี่ ไม่เกี่ยวหยังกับข่อย
เอา ก็เป็นน้ำเจ้าหั่นตัวข่อยกินเหล้าบ่เป็นเจ้าก็คุบข่อยกินเนาะข่อยก็เสียรู้เจ้าอดได้ผัวฝรั่งเลยหูจังสีข่อยแล่นนำเขาแล้ว
นี่ล่ะเขาเรียกว่า รักแท้แพ้ขี้เหล้า
นั่นแล้วเฮ้ย รักแท้แพ้ขี้เหล้า
เออ
เขาหาเอ้ยเนาะความฝันข่อยพังทลายหมดเลย ข่อยสิได้เป็นมาดามเป็นคุณนายเมียฝลกฝรั่ง
เออ
มีรถคันโกโก้ ทาเล็บงามๆ
เออ
เฮ้ย อดเลยข่อย
อีโจ้ไม่ยังวะนี่
เฝ้ากินเฝ้ากินเฝ้าไปเด้ออย่าให้ของข่อยขึ้นเด้อมื้อนี้
เออมันคือแน่ของเหมือนกัน
น้ำเย็นมีบ่น้อเฒ่าเอ้ย
ก็อยู่ในตู้เย็นหั่นเด้บ่มีขาติเดี๋ยวนี้
ว้าย
ย่างมาฮอดเฮือนก็ยังย่างมาได้ตู้เย็นอยู่คาคืบนี่ย่างไปเปิดกินเองมันสิตายบ่
ว้าย ขอโทษครับสิไปเอามากินเองดอกบ่ให้ยากถึงคุณภรรยาดอกครับ
เจ้าสิมานั่งจมเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่ฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบท่าหั่นแล้วเบิ่งละกุยปานแห้งเอาโลด
ย่านโอ้ยก็คนเฮ็ดงานมาเนาะมันก็เหม็นกับกุยไปธรรมดาหั่นล่ะเท้า เจ้านี่ก็จังแม่นเป็นห่วงเป็นใยข่อยเนาะ
เฮ้ยผัวเมียกันเขากะจังซี่ละ
เออ <laughs> เจ้าฮู้บ่ยามข่อยเมื่อยยามข่อยท้อนี่ข่อยคิดฮอดไผ
คิดฮอดไผล่ะ
ข่อยคิดฮอดแต่เจ้าผู้เดียวเด้
บ่มีแผนได้เถ่าหานี่
คันข่อยทนเจ้าได้ผู้เดียวนี่
เออ
ข่อยสิทนได้เบิดทุกอย่างเลยในโลกนี่
ว้ายเฮ้ยเฒ่าแห้งตายเอ้ย
ฮ่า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 กินข้าวกับหยังละเฮามื้อนี้เฒ่า
บ่รู้บ่รู้ไปหากินเอาโลดอยู่ตลาดพุ่น
ย่า